แม่คือพระแม่คือพรหม แม่คือผ้าห่มกันหนาว ตักแม่อบอุ่นหนุนดูดาว แม่เล่าเรื่องราวของชีวิต แม่มีรอยยิ้มอ่อนหวาน มือแม่ประสานอุ่นจิต แม่เล่านิทานกล่อมชีวิต ให้ลูกแม่คิดและจดจำ แม่คือพระประจำบ้าน แม่คือสายธารที่ชุ่มฉ่ำ แม่คือแม่พิมพ์กล่าวพร่ำ แม่สอนแม่นำทำให้ดู
แล้วถึงไหนแล้ว
แม่บอกแม่บอกแม่กล่าว
แม่บอกแม่กล่าว แม่เล่า เรื่องราวความดีให้ลูกรู้ แม่คือพระแม่ครู บอกให้รู้ทำให้ดูเป็นตัวอย่าง แม่คือผู้นำทางชีวิต แม่คอยลิขิตทุกก้าวย่าง แม่แนะแม่นำวิถีทาง ช่วยให้ลูกห่างความชั่วร้าย เหงื่อแต่ละหยดของแม่ เผื่อแผ่ให้ลูกทุกจุดหมาย เหนื่อยแล้วเหนื่อยอีกทั้งใจกาย ก็หมายให้ลูกรักรู้จักดี บางครั้งน้ำตาแม่รินหยด แม่หมดหนทางจะชี้ เพราะลูกของแม่หลีกทางดี แม่ชี้นำพร่ำสอน กว่าจะรู้แม่คือพระ เมื่อ
เมื่อแม่
เมื่อแม่เกือบจะมวยมอน เช้าค่ำแม่กรมปะ อะไรวะ
พนมกรพนมกร
พนมกร ขอพรคุณพระรักษา ลูกรักของแม่โปรดรู้ แม่
สร้างความอิ่มเอมใจให้กับญาติโยมที่มานั่งฟัง รวมถึงสามเณรน้อยนักเทศน์ของเราด้วยครับ
คลายทุกข์ แม่ป่วยใจใครเล่า จะเหมือนมีเจ้าถามทุกสุข ลูกแม่คือโอทิพย์
โอสถทิพย์
โอสถทิพย์
กำจัด
กำจัดทุกข์ ให้ดวงใจแม่สุขทุกคืนวัน
ให้ดวงใจแม่สุข